วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับปราสาทวัดพู จำปาสัก จะมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนั้น เชิญรับชม รับฟังกันเลยครับ
ปราสาทวัดพู มรดกโลกแห่งจำปาสัก สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชีวิตอิสระขอขึ้นศักราชใหม่ด้วยซีรีส์ สบายดีลาวใต้ โดยเป็นการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ในแขวงจำปาสัก สปป.ลาว ให้เพื่อนๆสามารถตามรอย โดยประเดิมตอนแรกด้วยมรดกโลกแห่งจำปาสัก ปราสาทวัดพู ปราสาทวัดพู มรดกโลกแห่งที่สองของประเทศสปป.ลาว ปราสาทวัดพูถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแห่งที่สองของประเทศสปป.ลาว เป็นปราสาทขอมโบราณเก่าแก่ที่สร้างถวายพระศิวะ ตัวปราสาทมีความสวยงาม ตั้งอยู่บนเนินเขาที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ หากมาในช่วงเช้าจะมีหมอกคลอเคลียอยู่บนยอด เป็นภาพที่สวยงามมาก และด้านบนยังเป็นจุดชมวิวเมืองจำปาสักที่งดงาม เรียกได้ว่ามาจุดเดียวเห็นได้ทั้งเมือง นับเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่ห้ามพลาด หากมาเยือนลาวใต้ เปิดประวัติปราสาทวัดพู ปราสาทวัดพูหรือวัดพู ตั้งอยู่ในแขวงจำปาสัก ห่างจากตัวเมืองเก่าจำปาสักประมาณ หก กิโลเมตร เป็นปราสาทหินขนาดใหญ่ ลักษณะของปราสาทเป็นเทวสถานแบบขอม คล้ายกับเขาพระวิหาร ตั้งอยู่ในตำแหน่งเขาศิวะบรรพต หรือที่ชาวลาวเรียกว่าภูเกล้า มีฐานะเป็นอารามหลวงของอาณาจักรยุคนั้น นับเป็นว่าเป็นปราสาทหินที่มีอายุเก่าแก่กว่า สาม ยุค ตั้งแต่สมัยอาณาจักรเจนละ สมัยอาณาจักรขอมก่อนเมืองพระนคร และสมัยอาณาจักรล้านช้าง ประเทศลาวในปัจจุบัน ซึ่งสร้างมาก่อนเขาพระวิหารและเขาพนมรุ้ง ปราสาทหินแห่งนี้นับเป็นศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์ที่แสดงถึงอารยธรรมโบราณในอดีต มีการค้นพบศิลาจารึกที่บันทึกในช่วงศตวรรษที่ หกถึงแปด ว่า ที่ตั้งของปราสาทแห่งนี้คือสถานที่ประกอบพิธีบูชายัญ ต่อมาในศตวรรษที่ เก้า มีการใช้พื้นที่แห่งนี้สร้างปราสาทหินเพื่อเป็นเทวาลัยในศาสนาฮินดู และท้ายที่สุดเมื่อเข้าสู่สมัยอาณาจักรล้านช้าง ปราสาทหินวัดพูจึงถูกเปลี่ยนจากเทวาลัยเป็นวัดในพุทธศาสนานิกายเถรวาท และด้วยความเก่าแก่ทั้งเรื่องราวและสถานที่จึงทำให้ปราสาทแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก พลับพลาขนาบข้างกับความงามต้นตาลคู่ เมื่อเดินเข้าสู่อาณาเขตปราสาทหินวัดพู จะพบกับพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล จึงอดมโนไม่ได้ถึงความยิ่งใหญ่ในอดีต ตัวปราสาทตั้งอยู่ด้านหน้าภูเขาที่ชาวลาวเรียกว่าภูเกล้า เพราะภูเขามีลักษณะเหมือนผู้หญิงกล้าวมวย บางก็ว่ามีลักษณะคล้ายหน้าอกผู้หญิง จึงมีอีกชื่อเรียกว่าภูเขานมสาว เราเดินผ่านทางเดินที่มีเสานางเรียงขนาบข้าง ไปสู่พลับพลาหลังใหญ่สองหลัง โดยมีต้นตาลสองต้นยืนต้นเด่นสวยสง่าอยู่ตรงกลาง มีการสันนิษฐานว่าอาจเป็นพลับพลาเปลืองเครื่องสำหรับกษัตริย์ ก่อนเดินขึ้นสู่การทำพิธีสมสูตรเบื้องบน จุดหมายของเราคือปราสาทหลังประธาน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเทวสถานปราสาทวัดภูแห่งนี้ โดยเราจะต้องเดินขึ้นยอดเขาเบื้องหน้า โดยต้องผ่านโคปุระ หรือซุ้มประตูชั้นต่างๆ ที่พังทลายลงมา และซากวังที่ใช้เป็นที่ประทับของเชื้อพระวงศ์ในอดีต ซึ่งมีร่องรอยการสร้างปรางอิฐองค์เล็กๆเอาไว้มากมาย ซึ่งถ้าเกิดทันยุคที่สมบูรณ์ เราคงได้เห็นหน้าบันและทับหลังที่สวยงามและความยิ่งใหญ่ของปราสาทมากกว่านี้ ปราสาทหลังประธาน หัวใจปราสาทวัดภู ไม่นานนักก็มาถึงชั้นสุดท้ายที่โคตรชันเป็นพิเศษ แนะนำให้ปีนจะปลอดภัยกว่า เราพบกับเทวาลัยหรือปราสาทหลังประธาน หัวใจสำคัญของเทวสถานปราสาทวัดภูแห่งนี้ โดยมีการแบ่งพื้นที่เป็นสองส่วน ได้แก่อาคารหินทรายส่วนหน้า เรียกว่ามณฑป สร้างราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด มีจุดเด่นคือการสลักภาพเล่าเรื่องและภาพบุคคลต่างๆ ตามความนิยมในศิลปะเขมร ทั้งที่ตัวผนังปราสาท หน้าบัน และทับหลัง ด้านในสุดของมณฑปเป็นห้องที่ประดิษฐานพระพุทธรูปที่ชาวเราสร้างขึ้นในสมัยหลัง จากเทวสถานของศาสนาฮินดูของเขมรมาเป็นวัดพุทธศาสนาแบบลาวในปัจจุบัน ด้านหลังมณฑปเป็นอาคารก่ออิฐแบบโบราณ ก็คือปราสาทประธาน ประดิษฐานศิวลึง ภัทเรศวร ที่กษัตริย์กัมพูชาเคารพนับถือในอดีต แต่ปัจจุบันไม่เห็นเพราะพังทลายไปหมด หากเดินไปด้านหลังปราสาทประธาน จะเห็นโขกหินสลักรูปนูนสูงของตรีมูรุติ หรือรูปเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งศาสนาฮินดู มีพระศิวะห้าเศียรอยู่กลาง พระพรหมอยู่ด้านขวา และพระนารายณ์อยู่ด้านซ้าย การที่สลักรูปพระศิวะไว้ตรงกลาง เป็นการบ่งบอกว่าปราสาทวัดภูเป็นเทวสถานในศาสนาฮินดู ลัทธิไสยวนิกาย คือศาสนาฮินดูที่นับถือพระศิวะเป็นใหญ่เหนือเทพเจ้าทั้งปวงนั่นเอง ชมความยิ่งใหญ่จากมุมสูง สิ่งที่ห้ามพลาดเมื่อขึ้นมาถึงปราสาทหลังประธาน คือการชมวิวจากมุมสูง เราจะเห็นถึงอาณาเขตที่กว้างใหญ่ไพศาลของปราสาทวัดภู ได้เห็นเมืองเก่าจำปาสัก และแม่น้ำโขงคดโค้งสุดสายตา ในทุกๆปีจะมีงานประจำปีวัดภู ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ตรงกับวันเพ็ญเดือนสาม ปีละสามวัน โดยชาวลาวจะนำสิ่งของมาบวงสรวงบูชาตามจุดต่างๆในบริเวณองค์ประธาน สำหรับในวันสุดท้ายจะมีพระสงฆ์ออกมาบิณฑบาต พอตกค่ำจะมีพิธีเวียนเทียนไปรอบๆปรางประธานอีกด้วย แม้วันนี้ปราสาทวัดภูจะมีสภาพปรักหักพังไปตามกาลเวลา แต่คุณค่าของโบราณสถานแห่งนี้ ในฐานะจุดกำเนิดของอารยธรรมของโบราณ ซึ่งเป็นต้นแบบของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มากมายในเวลาต่อมา ปัจจุบันได้กลายเป็นศูนย์กลางศรัทธาในจิตใจของชาวลาว นับเป็นสถานที่ที่ยิ่งใหญ่ สมควรแก่การมาเยี่ยมเยือนสักครั้งในชีวิต
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ